Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะทำ Pick a Deck ให้เพื่อนๆกันนะคะ ในหัวข้อ เขาคนนั้นนะคะ เขาโสดจริงหรือไม่ หรือเขามีคนอื่นที่นอกเหนือจากคุณหรือเปล่า เราลองมาดูกันนะคะ เป็นการทำนายดวง ไม่ได้ดวงส่วนตัวนะ มันเป็นภาพรวม เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ดูแล้วห้ามอินห้ามซีเรียสทั้งสิ้นนะคะ มีสามกองให้เลือก หนึ่ง สอง สาม เลือกกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองแรกกันนะคะ ว่าเขาคนนั้นนะคะ เขาโสดจริงหรือไม่นะคะ หรือว่าเขามีคนอื่นที่นอกเหนือจากคุณหรือเปล่า มาดูกันนะ ไม่อินไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานรวมนะ Temperance นะคะ ไพ่ The Fool ค่ะ Hermit ค่ะ แปดเหรียญ สองถ้วย คิงถือเหรียญ ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ว้าว ไพ่สิบเหรียญไม่น่าโสดแล้ว <laughs> ไพ่คิงถือดาบ ไพ่เด็กถือเหรียญ โอ้ยโทษที ใต้สำรับเป็นไพ่สามเหรียญ กองแรก โสดไหม ไม่โสด นะคะ มีคนคุยนะคะ บางคนเนี่ยโสดแต่มีคนคุย บางคนติดคอมมิตเมนต์แล้ว บางคนมีคู่รัก มีคู่ชีวิตแล้วเลยนะคะ เพราะว่ามีไพ่ทั้งสองถ้วยมา สิบเหรียญมานะ แล้วก็สามเหรียญ คือพลังงานเขาคนนี้นะคะ ที่ขึ้นมาเนี่ย มีไป เอ่อ มีประมาณสองพลังงาน คือหนึ่ง โสดแต่มีคนคุย คือยังไม่ได้ลงหลักปักฐานกับใครในบางคนนะคะ คนที่คุณถามถึงนะ ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใคร ยังไม่ได้จริงจังกับใคร อันนี้คือคนแรกนะคะ กรณีแรกนะคะ กรณีที่สองนะคะ พลังงานขึ้นมาคือเป็นคนที่ติดคอมมิตเมนต์ มีครอบครัวแล้วนะ มีคนรักอยู่แล้วเนี่ย มีคอมมิตเมนต์แล้วอาจจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็ได้นะคะ อีกพลังงานหนึ่งอ่ะ มองเห็นอีกพลังงานหนึ่ง พลังงานที่สามนะคะ คือ Hermit เนี่ย เป็นคนที่หย่าร้างมาแล้วก็ได้ หรือเป็นพ่อม่ายได้ ผ่านการมีครอบครัวอาจจะเคยมีมาแล้ว แต่ตอนเนี้ยเป็นโสด เป็นโสดก็จริง แต่มีตัวเลือก มีคนคุยนะคะ มี มีคนที่แบบเข้ามาในความสัมพันธ์ เข้ามาในชีวิตที่กำลังดูใจ กำลังศึกษากันอยู่ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเลยว่ากองแรกอะค่ะ ไม่ได้โสดสนิทอะ ต่อให้โสดก็มีคนคุย มีช้อย มีตัวเลือก มีทางเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะให้ชัวร์คุณต้องไปดูดวงส่วนตัวนะ เพราะว่าต้องบอกแล้วนะคะว่ามันเป็นพลังงานรวมนะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ดวง ดวงใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงหรือไม่ตรงก็ได้ นะคะ แต่แน่นอนว่าโอเคแหละ ถ้าคุณเข้ามาเจอคลิปนี้ ก็ขอให้คุณ ห้าสิบห้าสิบ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ ไม่ใช่ว่าดูแล้วเอาไปทะเลาะกับแฟนคุณไม่เอานะคะ คุณต้องใช้สติใช้วิจารณญาณนะ ก็ประมาณนี้นะคะ แค่คุณไปดูสังเกตพฤติกรรมคนรักของคุณเท่านั้นแหละ ว่าเขามีใครเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรยังไงหรือเปล่าตามพลังงานหรือไม่นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่อินไม่ซีเรียสนะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่สองกันนะคะว่า คนคนนั้นเขาโสดจริงๆหรือไม่ หรือเขามีคนคุยคนอื่นนอกเหนือจากคุณหรือเปล่า มาดูพร้อมกันนะ หัวข้อนี้ห้ามซีเรียสกันนะคะ ห้ามอิน เพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวอาจจะมีตรงก็ได้ไม่ตรงก็ได้นะ มาดูเพื่อเป็นแนวทางพอนะคะ ไพ่ไนท์ถือเหรียญนะคะ ห้าถ้วยค่ะ สี่เหรียญ ไพ่ห้าไม้เท้า หนึ่งดาบนะคะ ไพ่ Justice ไพ่ Star The Star นะคะ หกไม้เท้า ห้าดาบ หกดาบ แปดถ้วย คนนี้โสด คนนี้โสดนะคะ แล้วแต่ว่าเป็นคนมีเสน่ห์ คนคนนี้หันหลังให้กับความรักนะคะ ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับความรักเท่าไหร่ เป็นคนที่รักคนยาก เน้นในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตมากกว่านะคะ เน้นในเรื่องของความก้าวหน้า เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความสุขอยู่กับตัวเองได้อะ แล้วก็เป็นคนที่ดูดี เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ใครพบใครเห็นก็ชื่นชอบ แต่ตัวเขาเองเขามักจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเคยผ่านการผิดหวังเกี่ยวกับความรักมา เหมือนคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก เลยทำให้เขารู้สึกว่าอยาก move on จากความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครทั้งสิ้นอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนเขาอยากอยู่คนเดียวก่อน อยากหาความรักที่มันมันดีที่สุดสำหรับเขาอะ เหมือนเขาเป็นคนที่ respect ตัวเองนะ เป็นคนที่ให้เกียรติตัวเอง เป็นคนที่พิถีพิถีพิถันในการเลือกคู่ชีวิตมากๆนะคะ คนคนนี้ถูกใจคนยาก แต่ถ้าถูกใจใครแล้วรักแล้วรักเลยรักจริงนะคะ แต่ถ้าไม่ถูกใจเขาจะเป็นคนที่หันหลังไปเลยแหละ เขาไม่เอานะคะ ต่อให้มีเสน่ห์ขนาดไหน ต่อให้คนที่เข้ามาในชีวิตเขาจะมาหยิบยื่นนะคะ ขนาดไหนความรู้สึกดีขนาดไหน แต่ถ้าใจเขารู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ไม่ถูกต้อง หรือมันเป็นความรักที่ดูเหมือนจะ toxic relationship หรือจะเป็นคนที่เข้ากันกับเขาไม่ค่อยได้อะไรประมาณเนี้ย คนคนนี้จะตัดสินใจที่จะเดินจากไปอ่ะ จะไม่ให้ จะไม่ให้สถานะใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทั้งแปดถ้วยทั้งหกดาบ เป็นคนที่ตัดอะไรได้ง่ายๆ เป็นคนที่ move on ได้เร็ว แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง protect ตัวเองได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้โสด แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ตัดสินใจที่จะเลือกใครมาเป็นคนรักค่อนข้างยากนะคะ เหมือนกับว่าคนคนนั้นต้องดีจริงๆอะ ต้องดีจริงๆ ต้องรู้สึกว่าคบกันแล้วคลิกจริงๆ แล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อหน้าที่การงานเขา ไม่มีผลกระทบต่อเวลาส่วนตัวของเขา เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างรักงาน เป็นคนที่ค่อนข้างรักความสำเร็จ เป็นคนที่รักในความก้าวหน้า แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่เหมือนกับมีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนอะ เหมือนเพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตเขาหรือคนรักเขา เขารู้สึกว่าจะต้องเป็น energy เดียวกันกับเขาอะ จะต้องเป็น level เดียวกันกับเขาประมาณนี้ เพราะฉะนั้นกองที่สองเขาโสดนะคะ โสดชนิดที่ว่าไม่คุยกับใครด้วยนะ ไม่ได้ซีเรียส ไม่คุยก็ไม่เป็นไร อยู่คนเดียวได้ประมาณเนี้ยนะคะ นี่ก็คือพลังงานของเขาประมาณนี้เนาะ โชคดีมีความสุขนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่สามกันนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะ เขาโสดจริงๆไหม หรือเขามีคนคุยนอกเหนือจากคุณหรือเปล่า มาดูกัน ไม่อินไม่ซีเรียสนะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ ไพ่หกดาบนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วย มีตัวเลือกเยอะนะเนี่ย ไนท์ถือดาบ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ Justice Magician เจ็ดเหรียญ คนคนนี้มี ช้อย Death ไพ่ The Tower เคยมีความรักแต่ว่าน่าจะมีการเลิกลาจบหย่าร้างกันไปนะคะ หนึ่งดาบนะคะ คือจากหน้าไพ่คนคนนี้เป็นคนที่เคยผ่าผ่านการมีชีวิตคู่หรือผ่านการมีครอบครัว หรือผ่านการมีความรักมาแล้วนะคะ อาจจะเพิ่งเลิกลามาก็ได้หรือเลิกลามานานแล้วก็ได้หรือผ่านการหย่าร้างมาเนี่ยแหละนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่การหย่าร้างเกิดขึ้น แต่ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเขาโสดนะ โสดแต่มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต้องดูแลอาจจะดูแลในเรื่องการเงินการทองลูกเต้าหรืออะไรที่เป็นพันธะภาระเก่าๆอะค่ะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีช้อยส์มีตัวเลือก หมายความว่าโอเคแหละ เขาอาจจะยังไม่ได้จริงจังกับใคร แต่คนคนนี้ก็มีคนคุย แต่คนคนนี้ก็มีตัวเลือก มีคนที่คอย support กันอยู่ รวมถึงกับคนเก่าๆของเขายังคงมีพันธะภาระด้วยกันอยู่นะคะ ในเรื่องของการเงินการทองการเลี้ยงดูการส่งเสียอะไรก็ตามแต่นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนตัวเขาอะทำตัวเองเหมือนอยู่เหนือ เขาเรียกนะ ลอยตัวอยู่เหนืออากาศอะ เห็นไหมคะ หนึ่งดาบ เหมือนเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อย no สน no care อะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยคิดมากเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ เหมือนเขาคุยได้ทุกคนนะคะ แต่ทุกๆคนที่เขาคุยก็เหมือนกับเขาก็ให้ความสุขเต็มที่นะ ให้ความสุขสนุกสนาน เขาค่อนข้างเป็นคนที่ friendly เขาค่อนข้างเป็นคนที่ดูอบอุ่น ใครอยู่ใกล้แล้วจะรู้สึกแบบเหมือนเขาให้ความหวังกับทุกๆคนนะคะ นะคะ รวมถึงคุณด้วย เพราะฉะนั้น กองที่สามเนี่ย ก็เช็คดูให้ดีแล้วกันนะคะว่าคนคนนี้ กับครอบครัวเขากับคนรักเขาหรือว่ากับคนเก่าๆของเขาเขาเลิกกันขาดแล้วหรือยัง เพราะบางคนยังเหมือนกับไพ่เดทแต่ยังคงมีไพ่แบบสองคนยังจับมือกันอยู่ นั่นหมายความว่าเขายังมีพันธะภาระหรือมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอยู่ คุณต้องต้องค่อยดูเขาไปเรื่อยๆ นะคะ ค่อยๆดูค่อยๆศึกษา คือมันก็ไม่ได้เลวร้ายนะ แค่เพียงว่าคุณค่อยๆพัฒนากับเขาแล้วก็ให้เวลากับเขาไป นะคะ เพราะบางทีแล้วคนคนนี้ ในบางคนเขาอาจจะตัดขาดกับความสัมพันธ์ที่เขาเคยมีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ กองที่สามก็ลองดูเนาะ แต่ทางที่ดีก็ ค่อยๆศึกษาดูใจเรียนรู้กันดีกว่า นะคะ คุณเองก็ควรเปิดใจให้ตัวเองเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ เพราะตัวเขาเองก็เจ็ดถ้วยเขาก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาเช่นกันน่ะ ตัวคุณก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเช่นกัน เพราะฉะนั้นเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆกับคนอื่นๆด้วยเช่นกัน จะดีที่สุดนะคะ วินวินเนาะ เพราะว่าพลังงานเขาไม่ได้คุยแค่คุณคนเดียว ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวอะค่ะ ก็ประมาณนี้นะ อย่าอินอย่าซีเรียสนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ ถ้าอยากรู้ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โชคดีมีความสุขฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ